วันนี้เรากระตุ้นเร่งรากนะคะ ต้นทุเรียนที่ย้ายมา ตอนนี้แบตหมดนะคะ เราก็ใช้ขันแทนก็แล้วกัน ย้ายวันอังคารนะคะ ตอนนี้วันอาทิตย์ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ย้ายมาได้5 วันแล้ว
สามขันพอไหมคะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า
นี่ความเปลี่ยนแปลงนะ
ความเปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนนี้ ตาใบ เริ่มเห็นใบใหม่ออกมาแล้วนะคะ นี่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  มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
สามขันพอไหมครับ
ได้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะอัปเดตเป็นระยะระยะนะคะว่าการฟื้นต้นของต้นทุเรียนที่ย้ายมานะคะ จะใช้เวลากี่วันนะคะ เพราะว่าเป็นการย้ายครั้งแรกเหมือนกันนะคะ นี่ แต่ว่าตอนนี้เราก็ดูแนวโน้ม มันก็น่าจะรอดนะคะ เพราะว่าตุ่มเห็นนะคะ เห็นตาใบออกมาใหม่แล้วนะคะ นี่ ทุเรียน2 ปี 6 เดือนแล้วนะคะ นี่แล้วก็ วันก่อนก็ไถยกร่องนะคะ ให้ต้นทุเรียนนะแล้วก็ปรับแนวเขตนะคะ ให้มีพื้นที่สำหรับรถวิ่งนะ ตอนนี้เราก็ลุ้นกันไปเป็นระยะระยะนะคะ ว่าที่ย้ายมาจะรอดไม่รอดเดี๋ยวรอมาดูผลลัพธ์ไป พร้อมๆกันนะคะ อัปเดตกันเป็นระยะระยะเลยค่ะ